สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน วันนี้ปอนพาเพื่อนมาเที่ยววัดหมื่นสารนะครับ วัดหมื่นสารเนาะ ถ้าไงก็กดไลค์กด Subscribe ให้ปอนด้วยนะครับ กดแชร์ปอนด้วยก็ดี <laughs> นะครับ ด้านหน้าก็มีพระอุโบสถ น่าจะเป็นทำด้วยเงินนะครับ <coughs> ไปเดินเข้าไปเที่ยวข้างในกัน นี่นะครับ สวย อ๋อ เป็นหอศิลป์นะครับ หอศิลป์พุทธจิตนะครับ หอศิลป์เนาะ ไม่ใช่พระอุโบสถนะครับ ไปเดินเข้าไปในกันเร็ว อ๋อ ทำด้วยเงินนะครับ หอศิลป์เนาะ นี่ สวยๆเลย นี่นะครับ นี่นะครับ องค์พระพุทธรูปอยู่ แกะสลักด้วยเงินนะครับ เป็นเงินเนาะ เป็นครูบาศรีวิชัยนะครับ อันนี้เป็นครูบาอินตะนะครับ อันนี้ครูบาศรีวิชัย พระครูโอภาสพิบาลนะครับ แล้วก็องค์พระสังกัจจายน์เนาะ นี่นะครับ ประตูเป็นหนุมานเนาะ สวยนะครับ โอเค เดี๋ยวเราเดินไปข้างล่างกันเนาะ ไป เราเดินลงด้านล่างกันนะครับ เดี๋ยวไปดูสำรวจวัดตรงสถานที่อื่นๆนะครับ เป็นหอศิลป์นะครับ เห็นไหม ด้านนอกก็จะมี นี่นะครับ แกะสลักเงินของเกี่ยวกับพระธาตุประจำปีเกิดนะครับ หลายๆองค์พระธาตุเลยเนาะ 2 3 4 5 6 7 12 ปีเกิดนะครับ ก่อนให้ดูเนาะ พอเราไหว้พระประจำปีเกิดแล้วนะครับ เราก็เดินเข้ามาข้างในนะครับ นี่ก็จะเป็นองค์พระพุทธรูปสักการะครูบาศรีวิชัยนะครับ สักการะครูบาศรีวิชัยนะครับ ถัดมาเป็น น่าเป็นอุภาพอุโบสถใหม่นะครับ เห็นไหม ยังสร้างไม่เสร็จนะครับ บางส่วนเป็นโครเมียมนะครับ บางส่วนก็ยังเป็นปูนอยู่เนาะ นี่นะครับ เข้ามาด้านในก็จะเจอพระวิหารนะครับ นี่นะครับ พระวิหารก็ปิดอยู่เนาะ เข้าไม่ได้นะครับ ตรงนี้ก็จะมีหน้าอุโบสถนะครับ มีองค์พระสังกัจจายน์ พระศิวลีนะครับ แล้วก็พระพุทธเนาะ นี่นะครับ หลังจากขอพรองค์พระ อ๋อ ไม่ใช่พระสังกัจจายน์ โทษทีนะครับ เป็น ลืม นี่นะครับ ก็มี นี่เป็นพระอุโบสถนะครับ ปิดอยู่นะครับ วิหารก็ปิดนะครับ ปิดหมดเนาะ เนื่องด้วยว่าวัดเขาไม่ได้เปิดนะครับ แต่ถ้าใครมาดู มาดูที่หอศิลป์ได้นะครับ หอศิลป์ทำด้วยเงินเปิดสวยงามอยู่นะครับ นี่องค์พระเจดีย์นะครับ พระเจดีย์เก่า ครับ องค์พระเจดีย์เก่าเนาะ ก็เก่าหมดทุกที่นะครับ แล้วแต่ว่าเขาจะบูรณะหรือไม่บูรณะนะครับ แต่ว่าไม่บูรณะก็จะสวยงามกว่าเนาะ <coughs> นี่นะครับ สตรีห้ามขึ้นนะครับ นะครับ สตรีก็ห้ามขึ้น เดี๋ยวเราเดินขึ้นไปดูข้างบนนิดนึงนะครับ <coughs> นี่ตรงนี้เขาปิดนะครับ ใจจริงก็อยากเดินขึ้นไปนะ <coughs> นี่ไหมครับ ปอนขอวนขวาแล้วกันเนาะ นี่ก็จะเป็น โอ้ เหมือนแท่นเจดีย์นะครับ ด้านบนจะเป็นสิงห์นะครับ นี่เห็นไหม มีสายรุ้งทอดประกายด้วยนะตอนนี้ นี่นะครับ วัดหมื่นสารนะครับ วัดหมื่นสาร อันนี้เป็นกอดอก แต่ละด้านจะไม่เหมือนกันนะครับ เนาะ เดี๋ยวเดินบนพระวิหารสักนิดนึงนะครับ พระวิหารก็ปิดนะครับ ก็จะสวยงาม มีห้องน้ำ โอ้โห ด้านสวยงาม โอ่โถงมาก นี่นะครับ วัดหมื่นสารเนาะ อยู่ถนนวัวลายนะครับ ใครผ่านไปผ่านมาก็มาเที่ยวได้นะครับ นี่นะครับ เขาใส่กรงเหล็กหมดเลย ที่จริงเขาใส่เพื่อกันนกนะครับ ไม่ได้กันขโมยอะไรหรอก นี่นะครับ นี่องค์พระเจดีย์เนาะ เฮ้ย พระวิหาร โอเค สำหรับคลิปเที่ยววัดหมื่นสาร ปอนขอจบเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวถ้าไงปอนไปเที่ยวสถานที่อื่นๆ ยังไงปอนจะพารูปสวยๆ มาให้อีกนะครับ โอเค สวัสดีครับ